สวัสดีครับพบกับช่องชาไทย ชาแนลนะครับ ตอนนี้ชาไทยก็ จัดสถานที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ ด็อกเตอร์ครับอธิบายหน่อยครับว่านางแบบจะเดินออกมายังไงครับ
ลงบันไดเลื่อนมานะจ๊ะ
ลงบันไดเลื่อนมา
ลงบันไดเลื่อนมาเสร็จปั๊บเข้าไปที่แคทวอล์กเลย
ปึ๊บดูนะครับ ครับ
pose
นี่
pose ให้เต็มที่เล่นกล้อง
ครับ
จากนั้นกลับ
วนออกด้านข้างนะครับ นี่
ไป
นี่ครับ ข้างหลังจะเป็น backdrop ถ่ายรูปนะครับ นี่ครับ ตรงกลางจะเป็นคนดูนะครับ ครับ กลับมา pose ปุ๊บขึ้น ยังหันกลับมา pose ได้อีกนะครับ ดีมากเลยครับ จะวนประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูรูปแบบข้างบนนะครับ นี่ครับเป็นแบบนี้ครับ อ๋อสุดยอด ข้างบนจะเป็น ที่เรียงคิวของนางแบบนะครับผม เนี่ย โว้สุดยอด เดี๋ยวมาติดตามชมนะครับ บ่ายโมงนี้นะครับ งานเริ่มนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ของช่องชาไทย ชาแนลด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันได้ใครที่อยู่ใกล้ๆแวะมาได้เลยนะครับ ผิวกลางมา รีบรีบครับรีบครับ โอเค